สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับน้ำค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เดือน เมษาเนาะค่ะน่าจะเป็นสงกรานต์บ้านเฮาเนาะเพื่อนๆเนาะกา สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่เมืองไทยที่เล่นเทศกาลสงกรานต์เนาะค่ะก็ขอให้ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะขับรถขับลาก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะเด้อน้ำนี่บ่ได้เล่นเนาะค่ะน้ำก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของน้ำคือเก่าเนาะ เอ่อมื้อนี้คิดจังไดคือมาเฮ็ดวิดีโอ <laughs> จักค่ะจะคิดจังไดบูกาเอ่อมันก็โดนแล้วเนาะน้ำก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอบ่ได้ลงวิดีโอนี่ก็ หลายเดือนแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ถามว่าเอ่อขี้คร้านเฮ็ดติกาบ่ได้ขี้คร้านดอกค่ะ แต่ว่ามันอ่ามันหาเวลาเฮ็ดยากเนาะค่ะเนาะน้ำก็ อ่าทำงานอ่าหลายขึ้นเนาะทำงานหลายขึ้น การทำงานมันก็ เพิ่มขึ้นแล้วน้ำพอมาถึงบ้านน้ำก็ต้องเฮ็ดแนวกินให้น้ำกินแน่ แล้วน้ำก็ต้องไปรับลูกแน่น้ำก็ต้องรับลูกสองคนนี่ก็เวลาบ่ตรงกันเด้เพื่อนๆก็ห่างกันหนึ่งชั่วโมงไปรับคนหนึ่งก็มา ก็มาเตรียมตัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ตอนแลงอีกเนาะค่ะเนาะก็ เลยเป็นเหตุให้บ่ได้เฮ็ดวิดีโอ แต่ถามว่าน้ำน่ะ ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้บ่น้ำถ่ายกระจิบกระจอบกระจ้อยกระจี้เนาะค่ะเนาะ เอ่อบ่ได้ถ่ายเป็นกิจจลักษณะอันใดที่น้ำอยากถ่ายน้ำก็ถ่ายถ่ายไปแล้วน้ำก็บ่มีเวลาตัดต่อน้ำก็จะ จักสิตัดต่อตอนใดเนาะค่ะเนาะ อ่าช่วงปีใหม่น้ำก็ ช่วงปีใหม่น้ำบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเลยเนาะเนาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำบ่สำบาย ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เนาะค่ะเนาะป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ลูกก็ป่วย สามีก็ป่วยแล้วหมู่ก็มาบ้านหลาย มานอน เอ่อข้างบ้านก็ มีครัวน้ำสี่คนแม่นบ่ แล้วก็เพื่อนสนิทน้ำที่เอ่อที่เป็นฝรั่งนะเพื่อนๆแล้วครัวนึงก็มาก็ห้าคนเนาะค่ะอีกอีกอีกคนนึงเนี่ยอีกครอบครัวนึงเป็นครอบครัวของเพื่อนสนิทยายเหม่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาแล้วน้ำบ่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเนาะเพื่อนๆเป็นเป็นหมู่สนิทของสามีน้ำตั้งแต่เพิ่นยังเป็นบ่าวหั้นนะ เป็นผู้หญิงเด้เพื่อนๆแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันนะบ่ได้เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันมาก่อนนะเป็นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะนะเพิ่นก็หัวก็ได้ กลับมาติดต่อกันจังซี่ก็เลย เอ่อยายเหม่งก็เลยเชิญเพิ่นมาบ้านตอนปีใหม่เนาะค่ะครัวนั้นก็มีสี่คน ก็สรุปแล้วก็มีสิบสี่ สิบห้าคนในครัวบ้านน้ำก็อยู่กันประมาณกับ สี่ห้ามื้อเพื่อนๆน้ำก็น้ำก็เฮ็ดงานตลอดเลยนะ แล้วก็น้ำก็เมื่อยเนาะค่ะทั้งเมื่อยทั้งบ่เป็นตาอยู่เพราะคนมันหลายเพื่อนๆบ้านมันก็หลังน้อยคนมันหลายแล้วมันห้องน้ำก็มีห้องเดียวอ่ะเพื่อนๆห้องอาบน้ำก็มีห้องเดียวมันมันเลยเป็นวุ่นวงวุ่นวายกันตอนปีใหม่เนาะค่ะเนาะ น้ำบ่เฮ็ดวิดีโอเลยเพราะว่าน้ำแทบจะย่างบ่ได้เลยเพื่อนๆเป็นวิดีเป็นเป็นไข้หวัดใหญ่ที่น้ำบ่เคยเป็นมาก่อนเนาะเพื่อนๆ เอ่อบัดนี้ช่วง คริสต์มาส ช่วงคริสต์มาส คริสต์มาสมันก่อนปีใหม่เนาะ คริสต์มาสก่อนปีใหม่ประมาณ สี่ห้า มื้อ อาทิตย์หนึ่งแล้วกัน น้ำนี่ก็บ่ได้จัดอยู่บ้านเพื่อนๆ ปกติน้ำจะจัดอยู่บ้านแม่นบ่ บัดนี้เลยได้ไปจัดอยู่บ้านพี่สาวของยายเหม่ง พี่สาวยายเหม่งถ้าคนที่ติดตามจะรู้ว่ายายเหม่งเป็นลูกผู้เดียวเด้อเพื่อนๆ พี่สาวยายเหม่งนี่พูดถึงก็คือเป็นพี่สาวคนละแม่เนาะค่ะ พ่อเดียวกันแต่เป็นคนละแม่ อ่า นั่นล่ะค่ะ ก็เพิ่นก็ติดต่อกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยอยากให้พวกน้ำไปจัดคริสต์มาสนำกัน เพิ่นชวนกันหลายปีแล้วค่ะ ต่างคนก็ต่างชวนกันหลายปีแล้วก็เลยเอาปีนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะไปจัดงานอยู่ เอ่อ บ้านของพี่สาวของยายเหม่งเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไป แต่น้ำก็แทบบ่ได้ถ่ายวิดีโอเลยเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำก็บ่ได้คุ้นเนาะ บ่แม่นว่าบ่ได้คุ้นกับพี่สาวยายเหม่งเด้ คุ้น คุ้นกันดีอยู่ แต่ว่ามันที่จะจับวิดีโอมาถ่ายจั่งซั้นจั่งซี้น้ำก็เกรงใจเพิ่นจั่งซี้นะ เพราะเพิ่นก็บ่ได้ถ่าย น้ำเองก็เลยบ่ถ่าย แต่ว่าเก็บ เอ่อ รูปนิดๆหน่อยๆไว้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เก็บหลาย สี่ห้าภาพ ตอนเด็กน้อยเขาเจ้าเปิดของขวัญจั่งซี้นะ แล้วก็การเปิดของขวัญนี่มันก็ มันก็บ่คือกันกับ เอ่อ บ้านน้ำเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บ้านน้ำเฮ็ดก็คือกิน กิน กินวันที่ยี่สิบสี่แม่นบ่ค่ะ กิน กินอาหารน่ะ ทุกวัน อ่า น้ำเบิ่งหมาเนาะค่ะ มัน มันแล่นไปแล่นมา น้ำก็เลยคิดว่า ถ้ามันแล่นจั่งซี้ บางเทื่อมันก็มีคนมาจั่งซี้นะ เอ่อ พวกน้ำเนี่ย กินแลงวันที่ยี่สิบสี่แม่นบ่ค่ะ คือวันที่ยี่สิบสี่ตอนสี่ โอ้ หกทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย พวกน้ำจะเอาของขวัญเอามาไว้ใต้ต้นคริสต์มาสเพื่อที่จะให้ตอนเช้าเด็กน้อย ตอนเช้าของวันที่ยี่สิบห้าเด็กน้อยได้มาเปิดของขวัญกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ้านของพี่สาวเพิ่นบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้น บ้านของพี่สาวเพิ่นเฮ็ด เพิ่นให้ของขวัญตอน เอ่อ เที่ยงคืนน่ะแหมค่ะ เพิ่นก็ถามพวกน้ำอยู่ว่าพวกเธอให้ของขวัญกันจั่งใด พวกน้ำเลยบอกว่าเอา เอาไว้ใต้ต้นคริสต์มาสตอน เอ่อ เอ่อ ตอน ตอนหกทุ่มแล้วก็ตื่นเช้ามาเด็กน้อยมาเอา พวกน้ำก็บอกสิ อ้าว บ้านฉันเฮ็ดคนละอย่างกับพวกเธอเด้ เพราะฉันให้ตอนแลงเลย คือให้ตอนหกทุ่มเลยจั่งซี้นะ เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ พวกน้ำก็เลยว่าสิมา เพื่อนๆ ถ้ามันมีเด็กน้อยเป็นจั่งซี้นะ มันจะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเด้อเพื่อนๆ น้ำนี่ก็เป็นปัญหาของสำหรับพวกน้ำเด้ เอ่อ พวกน้ำก็เลยว่าเด็กน้อยมันสิบ่นอน เด็กน้อยมันสิบ่ มันก็สิเล่นของขวัญ มันก็สิเปิดของขวัญแล้วมันเด็กน้อยมันสิบ่นอน พวกน้ำก็เลยว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบอกว่า จั่งซั้นลูกฉันก็บ่นอน <laughs> เพิ่นก็ว่า ลูกฉันก็สิบ่นอน ลูกฉันก็สิท่าของขวัญ บัดนี้น้ำก็เลยปรึกษากันกับสามีว่าเฮ็ดจั่งใด สิเอาจั่งใด เพราะว่าหันเฮ็ดแบบนี้ลูกน้ำพวกลูกลูกๆพวกน้ำก็บ่เข้าใจ ลูกๆของเพิ่นก็บ่เข้าใจคือกันว่าวัฒนธรรมมันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็ตกลงตัดสินใจว่าเอาให้ของขวัญลูกตอนเที่ยงคืนแล้วกัน เอ่อ ลูกๆน้ำก็งงเนาะค่ะเนาะ ลูกๆน้ำก็งง ให้ของขวัญนี่ก็บ่แม่นว่าให้แบบเอายื่นให้เด้เพื่อนๆ ก็เฮ็ดเป็นแบบ เอ่อ ซานตาคลอสมาแล้วก็มาโยนทิ้งไว้ ไว้ในสวนจั่งซี้แหม พวกน้ำก็ไปเคาะประตูเคาะอิหยังให้เด็กน้อยออกตกใจแล้วก็แล่นมาบอกพวกน้ำ พวกน้ำก็เฮ็ดปาร์ตี้กันจั่งซี้นะ เด็กน้อยก็แล่นมาบอกมีคนมาเคาะหน้าต่างแบบเสียงดังมากๆเลยพวกฉันย้านว่าซั่นเด้ ลูกน้ำน่ะไห้ <laughs> เพราะว่าเขาย้านว่าเคาะเสียงดังมากจั่งซี้นะ อ่า สรุปแล้วอันลูกๆน้ำก็ถามว่าอันเป็นหยังมาม่าเป็นหยังอัน อันไปจัดงานอยู่อยู่บ้านน่ะป้า เป็นหยังของขวัญคือมาตอนกลางคืนว่าซั่นเด้ เขาก็ถามเนาะ น้ำก็เลยบอกว่ามันบ่คือกัน เพราะว่าบ้านเฮามันห่างกันจากบ้านเขา บ้านเขาเขาส่งก่อน ชั่วสิมาบ้านเฮามันก็มันก็ช้าจั่งซี้นะ ก็จักสิอธิบายจั่งใดก็บอกว่าจั่งซั้น เขาเจ้าก็โอ้ดีๆๆๆว่าซั่น บัดนี้ลูกน้ำก็บ่นอนเด้เพื่อนๆ ได้ของขวัญกันจั่งซี้ ลูกน้ำก็บ่นอน แต่พวกน่ะผู้ใหญ่สิอยากนอนเด้บัดนี้ พวกน้ำนอนประมาณตีหนึ่งอะ ตีหนึ่งตีสอง เด็กน้อยมันบ่อยากนอนเฮ็ดจั่งใดล่ะ พวกนั้นก็ต้องบอกให้เขานอน เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เขานอนจั่งซี้นะ พวกนั้นก็ปิด เอ่อ เครื่องเสียงทุกอย่าง ปิดเพิ่งปิดเพลงแล้วก็เขานอน ลูกๆน้ำก็นอนอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ตื่นเต้นจักหน่อยจั่งซี้นะ บัดนี้น้ำจะเว้าถึงเรื่องของย่าให้ฟังเนาะค่ะ ตั้งแต่น้ำทะเลาะกันกับย่าตั้งปีที่แล้วแม่นบ่ค่ะ ก็บ่ได้เจอกันเลยเนาะค่ะ บ่ได้เจอกันเลยจนถึงคริสต์มาส ก็ก็สองปีแล้วเนาะก็ปีที่สองนี่คริสต์มาสปีที่สองนี่ ตอนที่พวกนางจะไปจัดเอ่องานคริสต์มาสอยู่บ้านเนี่ยพี่สาวของยายเมงเนี่ยข่าวของย่าก็คือย่าเข้าโรงพยาบาลเพื่อนๆย่าเข้าโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าบ่บ่แม่นเข้าโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบสองน่าจะเข้าเข้าโรงพยาบาลน่าจะวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามนี่แหละค่ะเพื่อนๆแล้วพวกน้ำก็เลยว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะอืมสามีน้ำเลยบอกว่าฉันต้องฉันต้องไปเยี่ยมแม่ฉันก่อนว่าซั่นเออไปเยี่ยมแม่เธอเอ่อเธอก็เข้าไปเยี่ยมซะน้ำก็เลยว่าจั่งซี้นะเอาลูกๆไปเข้าไปนำฉันน่ะบ่เข้าไปดอกเพราะว่าแม่เธอบ่อยากเห็นฉันก็เลยว่าจั่งซี้นะอ่ายายเหม่งเลยบอกว่าเข้าไปหาเลาโลดว่าซั่นเด้เข้าไปหาเลาซะบางเทื่อเลาสิ ลาวป่วยลาวก็คือสิบ่มีฤทธิ์มีสงอิหยังดอกจั่งซี้นะ น้ำก็เลยว่า เธอคิดจั่งซั้นบ่ จั่งซั้น คันเธอคิดจั่งซั้น เธออยาก ถ้าเธออยากให้ฉันไป ฉันก็สิไป น้ำเลยว่าจั่งซี้นะ น้ำพวกน้ำก็เลยแต่งตัวไปหาย่าก่อน ขับรถไปหาย่าก็คือจากบ้านพวกน้ำไปบ้านย่านี่ก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงแหละเพื่อนๆ ขับรถเนาะ ไปก็ก่อนที่สิไปบ้านพี่สาวของยายเหม่งก็เลยแวะหาย่าก่อนอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ซื้อดอกมงดอกไม้อิหยังเข้าไปให้เนาะค่ะเนาะ ย่า ย่าน้ำเห็นเนาะค่ะเนาะ อ่า ย่าน้ำอยู่ห้องพิเศษ พวกน้ำก็เข้าไป เข้าไปเยี่ยมได้น่าจะคิดว่าน่าจะตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าย่าอยู่ห้องพิเศษ พวกน้ำเข้าไปถึงเนี่ย ย่าน้ำตกใจเนาะค่ะ ย่าน้ำตกใจที่เห็นน้ำเนาะ อาจารย์เลยว่าน้ำก็เว้าปกติธรรมดา น้ำก็ว่า เอ้ย สวัสดีย่า เธอเป็นจั่งใด น้ำก็เว้าบ่ บ่ให้มันเคอะเขินจั่งซี้นะ ก็เลยว่า เออ ดีดี เออ เธอเป็นจั่งใด เพิ่นก็ถามน้ำเนาะ เธอเป็นจั่งใด น้ำก็ว่า ดีอยู่ ฉันก็สบายดี ฉันก็เฮ็ดงาน ตอนนี้ฉันก็เฮ็ดงาน ลาวบ่ได้รู้เรื่องน้ำดอกค่ะ เพราะว่าน้ำบ่ได้บอกลาว บ่ คือ คือบ่ได้คุยกันเลยเกือบสองปี บ่ บ่ได้คุยกันเลยเนาะค่ะ เอ่อ บ่รู้ว่ายายเหม่งเลาคุยเรื่องน้ำให้เพิ่นฟังบ่ น้ำก็บ่เคยถามเนาะค่ะเนาะ นางก็เลยบอกว่าน้ำเฮ็ดงาน น้ำเฮ็ดงานอยู่โรงแรม น้ำก็เฮ็ด เอ่อ แผนกอาหารอิหยัง นางก็เว้าไป ดีอยู่ ฉันก็เฮ็ดงานตอนเช้า ตอนบ่ายๆ ตอนเช้าถึงบ่ายๆ หลังจากนั้นมาฉันก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เบิ่งทำความสะอาดบ้าน นางก็เว้าไปจั่งซี้ เธอเป็นจั่งใด น้ำก็ถาม ก็บอกว่าฉันก็ป่วยจั่งซี้ล่ะ มันก็ออดๆแอดๆจั่งซี้นะ นางก็เลยว่า เออ จักหน่อยเธอก็ไข้ดอก จักหน่อยเธอก็ได้กลับไปอยู่บ้านดอก แล้วว่า เออ ฉันอยากกลับไปอยู่บ้านแล้ว ฉันบ่อยากอยู่โรงพยาบาล ลาวก็ว่า ลาวบ่ค่อยมักโรงพยาบาล ก็บอก เออ จักหน่อยเธอแข็งแรงกว่านี้ เธอกินข้าวกินน้ำแล้ว เธอก็ได้ออกไปดอก เธอก็แข็งแรง ก็เลยว่าจั่งซี้นะ แล้วก็เลยคุยกันสัพเพเหระไป เพิ่นก็ถามเรื่องลูกเรื่องหลาน ถามไปเนาะค่ะ ก็เลยเป็นเวลาพวกน้ำจะกลับ เราก็อยากพักผ่อน พวกน้ำก็เลยว่า เออ ก็ซั้นมื้อรุ่นฉันสิมาใหม่ มื้ออื่นมื้อฮื้อฉันสิมาใหม่ เอ่อ เพิ่นได้ถามว่าเธอสิไปไสต่อ ก็เลยว่ามันสิไปจัดงานอยู่บ้านหมู่ สิไปเฮ็ดคริสต์มาสอยู่บ้านหมู่ เนื่องจากบ่ได้บอกว่าไปเฮ็ดงาน ไปจัดงานคริสต์มาสอยู่บ้านพี่สาวของยายเหม่งเนาะค่ะ เพราะว่าย่ากับ อ่า พี่สาวยายเหม่งเพิ่น พี่สาวยายเหม่งบ่ได้มีปัญหากันกับย่า แต่ว่าย่าบ่มักพี่สาวยายเหม่งแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่บอก ก็เลยบ่บอก <laughs> ก็เนื่องจากว่า อ่า เพราะว่า อืม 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 แม่ แม่พ่อใหญ่เหม่งเนี่ยแต่งงานกับพ่อใหญ่เหม่งเด้ แต่ว่าพ่อใหญ่เหม่งเนี่ยเพิ่นไปมีเมียน้อย <laughs> เพิ่นไปมีเมียน้อยแล้วก็ได้ลูกผู้หนึ่งจั่งซี้นะ ได้ก่อนที่ย่าสิได้จั่งซี้นะ ย่าก็เลยบ่มัก อ่า ลูก ลูก ลูกอีกคนนึงที่เป็นพี่สาวยายยายเหม่งเนาะค่ะเราก็เลยบ่มักเนาะค่ะเนาะอ่ะนั่นล่ะ บัดนี้ หลังจากนั้น น้ำก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยพอพอครั้งที่สองน้ำไปไปเยี่ยมเนี่ย หลังจากที่พวกน้ำจัดคริสต์มาสเรียบร้อยพวกน้ำก็ต้องลงมาบ้านแม่นบ่ค่ะก็เลยก่อนสิกลับลงมาก็เลยไปเยี่ยมย่าอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะพอไปเยี่ยมย่าแล้วก็เลย ย่าก็ถามสารสุขทุกดิบคือเก่านั่นล่ะค่ะน้ำก็บอกว่าเออมื้อรุ่นฉันสิเข้ามาหาดอกคันฉันมีเวลา อ่าพวกฉันก็สิขับรถขึ้นมาหาเด้อก็เลยว่าจั่งซี้นะเออเออเออ เออรักษาสุขภาพเด้อเพิ่นก็บอกน้ำจังซี้นะประมาณว่าเป็นอ่า courage courage หมายถึงว่าก็คือต้อง take care ภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษนะแม่ค่ะเพื่อนๆก็เลย courage เด้อดูแลตัวเองเด้อเพิ่นก็ถามเพิ่นก็บอกจังซี้เนาะเพิ่นก็บอกน้ำว่าจังซี้เออคือกันเด้อฉันก็ ถ้าฉันมีเวลาฉันสิมาเยี่ยมเธอดอกก็เลยว่าจังซี้นะ ก็เลยบอกจังซั่นล่ะค่ะพอ มาถึงทุกมื้อนี้น้ำ ก็มีความรู้สึกว่าน้ำนี่ บ่ได้ บ่ได้อาฆาตย่าแล้วจังซี้นะน้ำก็มีความรู้สึกว่ามื้อหนึ่งถ้าถ้าย่าเพิ่นต้องการความ ช่วยเหลือน้ำก็อาจ จะให้ความช่วยเหลือเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าถามว่าสิอยู่นำกันได้บ่ น้ำบ่รู้น้ำน้ำตอบบ่ได้น้ำตอบตัวเองบ่ได้น้ำตอบผู้ใดบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆน้ำตอบผู้ใดบ่ได้เลย แล้วบัดนี้บ่หยังน้ำคือจั่งเว้าเรื่องย่าอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อวานนี่ย่าน้ำเพิ่นล้ม เพิ่นไปเฮ็ดผมเพิ่นสิไปเฮ็ดผมอยู่บ้านอยู่ร้านเสริมสวยเนาะค่ะเนาะหมู่ของยายเหม่งนี่เพิ่นพาไป เพิ่นย่าเลยลงจากรถแม่นบ่ค่ะถึงไปถึงร้านเสริมสวยเนี่ยเพิ่นเลยลงจากรถพอลงจากรถแล้วเนื่องจากเพิ่นบ่ค่อยได้ย่างขาเพิ่นบ่มีแรงเพิ่นเลยล้มเนาะค่ะเนาะพอล้มแล้วหัวไปฟาดกับอ่า เสาเสาปูนเนาะค่ะเนาะ หัวนั้นน่ะมีภาพน้ำจะขึ้นให้เบิ่งให้เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นภาพที่ย่า อ่าเพิ่นออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นไปโรงพยาบาลเพิ่นไปเอ็กซเรย์แล้วก็หมอก็บอกว่าให้กลับบ้านได้ ยายเมงตอนนี้ก็อยู่กับแม่เพิ่นอยู่ที่บ้านย่าเนาะค่ะเนาะอยู่กับบ้านย่าอ่ามื้อแลงนี่ก็สิมาฮอดดอกค่ะเพราะว่าย่าบอกเพิ่นบอกว่าย่าเนี่ย อ่าบ่ได้เป็นอิหยังหลายว่าซั่นเด้ก็ได้เพิ่นก็สิได้กลับมาเพราะว่าพวกน้ำเนี่ย เอ่อมี พวกน้ำพวกน้ำมีเอ่อเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะเพื่อนๆพวกน้ำได้จองโรงแรมไว้ อ่า อยู่หม้องหนึ่งเนาะค่ะเพื่อที่จะไปเบิ่งเรือ ไปเบิ่งเรือกัตตามาคังเนาะค่ะเป็นเรือที่สองตอนใหญ่ๆเห็นไหมคะอ่าแล้วน้ำก็ลางานเรียบร้อยแล้วเด้อเพื่อนๆอันนี้เป็นโปรแกรมที่พวกน้ำสิไปวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็กลับวันจันทร์เนาะค่ะเนาะก็คือมื้อนี้เป็นวันศุกร์ได้เพื่อนๆมื้ออื่นพวกน้ำต้องได้เดินทางเด้อันนี้พวกน้ำจองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะเพื่อนๆ เอ่อ แล้วก็มาเกิดเหตุกับย่าขึ้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะกามก็ที่เว้าให้ฟังเพราะว่าน้ำย่าน้ำล้ม หัวโนตานี่บวมเนาะค่ะเนาะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะต้องต้องกินยานะเพราะมันปวด นั่นล่ะค่ะ บัดนี้น้ำก็จะจะได้มาคุยกับยายหมิงอีกว่าสิเอาจั่งใดกับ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 ย่าเพราะว่าย่าน้ำบ่สามารถที่จะอยู่ผู้เดียวได้เนาะค่ะเนาะ มันก็เป็น อ่าอิหยังที่แบบน้ำก็อึดอัดคือกันเพื่อนๆน้ำก็อึดอัดน้ำก็บ่แม่นว่าน้ำบ่ดูดำดูดีย่าผู้ใดสิคิดจั่งใดก็ช่าง เนาะค่ะเนาะผู้ใดสิคิดจั่งใดก็ช่างแต่ว่าน้ำน่ะ เอ่อบ่เคยประสงค์ร้ายกับย่านะเพื่อนๆน้ำนี่บ่เคยประสงค์ร้ายกับย่าเดะมันมื้อหนึ่งย่า ถามถาม ยามขอท่านย่าน้ำขอมาอยู่นำนี่น้ำจะให้บ่ท่านย่าขอน้ำจะให้มาอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ถ้า ถ้าบ่ได้ขอ มันเว้ายากเพื่อนๆเพราะว่า น้ำนี่ ถูก ถูกย่าเฮ็ดมาหลายเด้เพื่อนๆน้ำถูกย่าเฮ็ดหลาย น้ำนี่ เว้ายากน้ำนี่เว้ายาก บ่แม่นว่าน้ำเป็นคนบ่มีน้ำใจเด้เพื่อนๆน้ำเว้ายากแต่ว่าถ้ามื้อหนึ่งย่า บ่มีไผ น้ำก็คือคือสิคิดว่าน้ำจะบ่ใจดำเนาะค่ะบ่บ่บ่กล้าถิ้มย่าไว้ผู้เดียวดอกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามื้อหนึ่งย่ายังแบบ ปีกกล้าขาแข็งจั่งซี้นะ เราเป็นคนดูแลเราก็ดูแลลำบากเดะเพื่อนๆเราดูแลไปเพิ่นเพิ่นก็เราก็บ่ได้ดีเดะเพื่อนๆ เพิ่นก็มีแต่ว่าให้น้ำเดะ บัดนี้มื้อหนึ่งถ้าย่าเบิดฤทธิ์หมดสง อยากมาอยู่กับน้ำอยากมาให้พวกน้ำดูแลอยากมาอยู่กับลูกกับหลาน เฮ็ดโตใหม่ น้ำสามารถที่จะเบิ่งย่าได้เนาะเว้ากันส่ำนี้เพราะว่า น้ำบ่รู้ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าย่าน้ำเอง เพิ่นบ่ได้แข็งแรงเลยเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นบ่ได้แข็งแรงเลยแล้วน้ำก็คิดว่าเพิ่นก็บ่ได้มีความสุขนะ น้ำเองก็ใช่ว่าจะจะมีความสุขนะเพื่อนๆที่น้ำเห็นย่าแบบนี้น้ำจริงๆน้ำก็อยากเบิ่งย่าเดะอยากเบิ่งย่าถ้าย่าน้ำ บอกบ่ถูก บอกบ่ถูก จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เรื่องย่าเนี่ยน้ำคิดว่าน้ำต้องคุยกับสามีอีก ประมาณอาทิตย์นี้น่าน่าจะคุยกันอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าย่าน้ำบ่สามารถที่จะอยู่ผู้เดียวได้เพื่อนๆ ต้องคุยกันดีๆเนาะค่ะเนาะจะให้มาอยู่กับน้ำอีหลีบ่หรือว่า จะหาบ้านเช่าน้อยๆแล้วเราเที่ยวไปเบิ่งเอา ที่สิเป็น ให้ ให้มันบ่มีปัญหาจักฝ่ายให้ทุกให้ทุกคนนี่มีความสุขเนาะค่ะเนาะย่าเองก็บ่ได้มีความสุขที่อยู่กับพวกน้ำนะ พวกน้ำเองก็บ่ได้มีความสุขที่จะอยู่กับย่าแต่ว่าบ่อยากให้ย่าอยู่ผู้เดียว แม่นย่าอยู่ผู้เดียวพวกน้ำก็บ่ได้มีความสุขนะพวกน้ำก็เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้ เว้าไปก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันกลืนบ่เข้าคายบ่ออกเด้อเพื่อนๆ หันบ่ถืกกับผู้ใดนี่กลืนบ่เข้าคายบ่ออกเด้อ เนาะ บัดนี้มามอกๆแม็กๆ <laughs> สิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ น้ำเนี่ย ได้กระถางมาเนาะค่ะ ได้กระถางมานี่ เอามาแต่ไสเอามาแต่โรงแรม ขอเจ้านายเนาะค่ะ นั่ง ล้างเรียบร้อยได้เพื่อนๆล้างเรียบร้อยแล้วอันนี้ ล้างเรียบร้อยแล้ว จะมาทาสี เพราะว่าบ่มักสีจะให้มันเป็นสีเดียวกันเมื่อนำได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ใบใหญ่เลยเนาะค่ะ จะเอามาทาสี แล้วก็จะเอามาปลูก มาปลูกต้นไม้ ต้นอีหยัง อ่ะต้นนี้นะคะเนาะ นำบ่รู้จักซื้อ เจ้านายบอกอยู่ค่ะ <laughs> อันนี้ขอมากับเจ้านายอีกนะคะเนาะ ต้นไม้เจ้านายนี่งามๆนะคะเพื่อนๆ อยู่ โรงแรมเนาะค่ะ น้ำก็ได้ไปขอตัดกิ่งมาแล้วก็มาชำตั้งแต่ ช่วงหน้าหนาวแล้วค่ะ สองสามเดือนแล้วล่ะบัดนี้รากมันก็ออกแล้วมันก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ น้ำก็เลยจะมาลงดินเนาะค่ะ แล้วก็อันพวกต้นไม้ต้นไหลน้ำนี่แหละ จะเอามาใส่กระถางใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะ ต้นไม้ที่พวกน้ำมีนะน้ำจะบอกว่าต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวน้ำจะขึ้น วิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะ มันตาย มัน จากใบมันหลายๆเนาะ มันตายเพื่อนๆเพราะว่า มีช่วงหนึ่งที่เจ้าของบ้านเพิ่นมาแล้ว มีคน ผ่านเข้าผ่านออกบ้านน้ำนี่เป็น ย่างเข้าย่างออกคือย่างเล่นกันแบบ เป็นเป็นเดือนกว่าน่ะน้ำก็บ่เปิดประตูเลยเนาะค่ะเพื่อนๆน้ำบ่เปิดประตูเลยต้นไม้น้ำได้ตายเนาะค่ะเนาะต้นไม้มันตายมันบ่เจอแสงต้นไม้น้ำได้ตายเนาะค่ะเนาะน้ำก็พยายามที่จะดูแลรักษามันเดี๋ยวน้ำจะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยต้นเนี่ยอ๋อ ต้นเนี่ยเพื่อนๆเบิ่งน้ำจะถ่ายให้เบิ่งเห็นบ่น้ำตัดใบมันออกเกือบเบิดแล้วมัน ออกมาอีกหน่อยนึงมันก็เริ่มตายอีกแล้วเด้อเพื่อนๆ บัดนี้น้ำจะ มาทาสีนะเขาจะเอาสีนี่ เอาสีนี่นะคะนะมันเป็นสีเป็นสีนี่ คิดว่านะ คิดว่าเป็นสีนี่ คิดว่าคือสิบ่แม่นสีชมพูหรอกติ ก็จะเป็นสีนี่นะคะเนาะเป็นสีเทาๆแบบนี้น้ำก็จะเอามาผสมกันกับบิคาร์บอเนตเนาะค่ะเนาะบิคาร์บอเนตนี่หรือสิผสมทรายก็ได้นะเพื่อนๆน้ำจะเอาบิคาร์บอเนตเพราะมันหาง่ายกว่าทรายเนาะค่ะทรายนี่ต้องไปซื้อแบบไกลเนาะค่ะอันนี้ก็เลยจะมาผสมแล้วก็ทาเนาะค่ะเนาะเอ้าจังใดน้ำสิเฮ็ดวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะเราว่าน้ำเฮ็ดจังใดเนาะค่ะงามหรือบ่งามน้ำก็บ่รู้คือกันเนาะเพื่อนๆแต่ว่าอยากอยากทาให้มันเป็นสีเดียวกันจังซี่แหมบ่ให้มันเป็นหลายสีเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเอ้า เอ่อมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะสำหรับคนที่ติดตามถามข่าวน้ำมาว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดวิดีโอจักเทื่อน้ำนี่เห็นคอมเมนต์อยู่เด้เพื่อนๆแต่ว่าน้ำบ่ได้มีโอกาสเข้าไปตอบเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่มีเวลาทั้งอีกอย่างน้ำก็ เรียนใบขับขี่พร้อมเนาะค่ะเนาะเฮ็ด เอ่อเลิกจากงานมาแบบมีเวลาน้ำก็ไปอ่านหนังสือ เพื่อจะสอบใบขับขี่เนาะค่ะเนาะน้ำได้ไปลง เอ่อเรียน เอ่อสอบใบขับขี่เนาะค่ะน้ำก็ต้องเรียนทฤษฎีก่อนผ่านทฤษฎีจังค่อยสิไปเรียนขับเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็สิจริงจังจักหน่อยแหละเพื่อนๆตะกี้ก็เรียนเองโดยบ่ได้เสียเงินมันก็บ่มี อิหยังที่แบบอ่า <laughs> ดึงเอ่อสุยู สู้เข้าไปจังซี่มาอันนี้มันได้เสียเงิน อ่าเขาให้เวลาหกเดือนน้ำก็ต้อง ฟ้าวฟ้าวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะฟ้าวเฮ็ดก็ ผ่านไปแล้วเดือนกว่าๆกับสองเดือนเนาะค่ะเนาะก็บ่ทันได้อิหยังอยู่เพื่อนๆแล้วก็ อ่า เว้าเรื่องหยังล่ะก็ ก็อัปเดตชีวิตเนาะค่ะเนาะก็ ถ้ามื้อใดผ่านสอบใบขับขี่เราก็สิมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ เป็นการมาอัปเดตนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพทุกคนเนาะค่ะแล้วก็พบกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้าวเพื่อนๆลืมอัปเดตให้ฟังว่าน้ำเฮ็ดโต๊ะใหม่เนาะค่ะเนาะน้ำเฮ็ดโต๊ะเองเนาะค่ะเนื่องจากโต๊ะกินข้าวน้ำน่ะ ซื้อมาตั้งแต่โนเอเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะตั้งแต่โนเอเกิดได้บ่ทันถึงหกเดือนเนาะค่ะพวกน้ำย้ายบ้าน พอย้ายบ้านนี่ก็ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ซื้อไม้หมดทุกอย่างเนาะค่ะตั้งแต่โนเอบ่ทันถึงหกเดือนเนาะค่ะแล้วโต๊ะกินข้าวอันนั้นมันก็พังไปเรียบร้อยแล้วบัดนี้น้ำก็เลย สิไปหาซื้อโต๊ะมือสองเนาะค่ะน้ำก็เลยเบิ่งในเว็บไซต์ของฝรั่งเศสเขาสิเอิ้นว่า Le Bon Coin เนาะค่ะเนาะ Le Bon Coin นี่มันจะมีของที่มือสอง อิหยังที่แบบที่เราต้องการหาจังซี้นะแล้วมันมีค่ะโต๊ะแต่ว่ามันบ่ถูกใจน้ำเนาะค่ะมันบ่ถูกใจก็คือน้ำอยากได้แบบโต๊ะไม้ที่มันอ่าสวยๆมันมีถูกใจเนาะค่ะแต่ว่ามันแพง เกือบ สองพัน น้ำ สองพัน บ่เอาเนาะค่ะเนาะบ่มีเงินซื้อเนาะค่ะบัดนี้น้ำก็เลยคิดได้ว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเองเฮ็ดที่น้ำอยากได้เนาะค่ะน้ำก็เลยไปขอไม้ ของสามีเนาะค่ะไม้คือยายเหม็งเรามีไม้ที่เพิ่นไปเฮ็ดต่อเติมบ้านจังซี้นะเรามีไม้ เอ่อสามีน้ำก็เลยอนุญาตเนาะค่ะให้สอง ให้สองแผ่นเนาะค่ะสามีน้ำให้สองแผ่นแผ่นหนึ่งมัน เอ่อประมาณ ประมาณสี่เมตรเนาะค่ะความความความยาวประมาณสี่เมตรเพิ่นให้สองแผ่นเนาะค่ะเนาะน้ำก็เลยว่าเออสองแผ่นก็ได้น้ำก็มาตัดเนาะค่ะน้ำก็มาตัดให้มันยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ก็ได้สี่อันเนาะค่ะเนาะก็ได้สี่อันแล้วน้ำจะเอาให้เบิ่งเพื่อนๆว่าเป็นจังใดโต๊ะน้ำเนาะกันเนาะ นี่ โต๊ะน้ำ โต๊ะไม้เนาะค่ะ เป็นโต๊ะไม้เด้เพื่อนๆ แล้วน้ำจะถ่ายให้เบิ่งดีๆอีกเทื่อนึงเด้อเพื่อนๆเด้อ อันนี้เป็นโต๊ะไม้ แล้วขาโต๊ะนี่ก็เป็นไม้ที่แบบเป็นไม้เก่านะเพื่อนๆ เพื่อนๆให้เบิ่ง ความยาวนี่ ร้อยแปดสิบเนาะค่ะ ความกว้างนี่ บ่รู้ <laughs> บ่ได้วัด ความกว้างเท่าใด ความกว้าง สอง สี่ หก เก้า น่าจะเก้าสิบเซนเนาะค่ะ ความกว้างน่าจะเก้าสิบเซน ความหนานี่สี่เซนติเมตรเนาะเพื่อนๆเนาะ บัดนี้ เอ่อ ไม้ ที่เป็นขาโต๊ะนะเพื่อนๆ นี่เบิ่ง นี่ไม้ที่เป็นขาโต๊ะนี่มันบ่ มันเป็นไม้คานบ้านเนาะค่ะ คานบ้านของลูกค้าที่เพื่อนบอกว่า อ่าให้เอาออกเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็บ่เอาไม้เนาะค่ะ สามีน้ำเลยขนมาให้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็เลยมาเฮ็ดขาโต๊ะ น้ำก็ใส่ ใส่อ่า อืม เขาเอิ้นว่าที่เคลือบมันออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้มันเหลือตา ให้มันเห็นอ่าลายไม้เนาะค่ะเนาะ ให้มันเห็นลายไม้แล้วน้ำก็เอาแลกเกอร์ลงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เพื่อที่จะให้มันอ่าเป็นแลกเกอร์ที่บ่ได้แวววาวเนาะค่ะ เป็นแลกเกอร์ที่เป็นสี matte นะแม่ค่ะ บ่ให้มันแวววาวเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ถูกใจโต๊ะน้ำมากๆเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เอาผู้ใดมีไอเดียอยากเฮ็ดโต๊ะใหม่ก็เฮ็ดตามได้เนาะค่ะเพื่อนๆเด้อ